วันนี้กิฟและ HOMENAYOO พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการบางกอกบูเลอวาร์ดรามคำแหงวงแหวน โครงการบ้านเดี่ยวหรูใน segment High Class อีกหนึ่งโครงการจาก SC Asset ค่ะ โครงการนี้เขาจะมีบรรยากาศการอยู่อาศัยที่มีความเป็นส่วนตัวมากๆ ด้วยจำนวนยูนิตพักอาศัยแค่ 42 ยูนิตเท่านั้น โดยตัวโครงการจะพัฒนาอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 12 ไร่ มาพร้อมพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ฟังก์ชันครบ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเมืองไวเล่ประเทศเดนมาร์กค่ะ แบบบ้านของที่นี่จะใช้แบบบ้าน LANAI Series นะคะ ซึ่งจะถูกดีไซน์ออกมาให้รองรับการอยู่อาศัยแบบ New Normal โดดเด่นด้วยพื้นที่ Semi Outdoor ที่จะเชื่อมต่อการใช้งานภายในตัวบ้านและธรรมชาตินอกตัวบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะ บ้านที่นี่จะเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะ ฟังก์ชันบ้านจะเป็น 4-5 ห้องนอน 4-5 ห้องน้ำ และ 2-3 ที่จอดรถ ขนาดบ้านเริ่มต้นที่ 235 ตารางเมตร ไปจนถึง 370 ตารางเมตร ขนาดที่ดินเริ่มต้นจะอยู่ที่ 52.3 ตารางวา และบ้านทุกหลังยังมาพร้อมสัญญาณการขโมยทั้ง magnetic และ shock sensor เพิ่มความปลอดภัยอีกขั้นด้วย Heat Detector และ Smoke Detector ที่ติดตั้งมาให้ในบ้านทุกหลัง โดยบ้านที่นี่จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 15.99 ล้านบาทค่ะ จุดเด่นอย่างแรกของโครงการนี้ก็คือทำเลที่ตั้งโครงการที่จะอยู่บนถนนราชพัฒนาค่ะ ซึ่งจากทำเลโครงการนี้จะสามารถเชื่อมต่อกับถนนเส้นหลักได้หลายเส้นทาง ถ้าคุณผู้ชมจะออกไปยังถนนรามคำแหงเนี่ยขับออกไปประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้น หรือว่าถ้าจะออกไปถนนร่มเกล้าก็ขับไปประมาณ 6 กิโลเมตร และขับไป 4 กิโลเมตรนะคะก็จะเชื่อมต่อกับถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ และจุดขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันออก นอกจากนั้นตัวโครงการยังอยู่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าสายสีส้ม ซึ่งเป็นโครงการในอนาคตนะคะ สถานีราชพัฒนาห่างจากโครงการแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ จะทำให้การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งย่านนี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นทำเลที่อยู่อาศัยที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากศักยภาพของโครงการที่เดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวก และมีสิ่งอำนวยความสะดวกโดยรอบครบครันนะคะ จากตัวโครงการจะอยู่ใกล้ทั้ง The Marketplace รามคำแหง The Paseo รามคำแหง The Mall บางกะปิ แล้วก็แฟชั่นไอแลนด์ค่ะ นอกจากนั้นยังอยู่ในระยะอุ่นใจใกล้ทั้งโรงพยาบาลและโรงเรียน รวมไปถึงไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิแค่ 15 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ บรรยากาศภายในโครงการจะเป็นยังไง เดี๋ยวกิ๊บจะพาทุกคนไปชมกัน แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในโครงการฝากคุณผู้ชม กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ ตัวโครงการจะตั้งอยู่บนที่ดินผืนใหญ่ของทาง Sc Asset นะคะ ซึ่งด้านในจะมีรวมทั้งหมด 2 โครงการก็คือโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดรามคำแหงวงแหวน และโครงการเวิร์บรามคำแหงวงแหวนค่ะ ทั้ง 2 โครงการนี้จะใช้ทางเข้าร่วมกันนะคะ โดยระยะหน้าโครงการจนถึงด้านในตัวโครงการเนี่ยจะมีระยะประมาณ 160 เมตรค่ะ ซึ่งก็จะมีระยะที่ทำให้ตัวโครงการเนี่ยมีความสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงบรรยากาศด้านหน้านะคะ ตั้งแต่ถนนทางเข้าเข้ามาก็จะมีการลงต้นไม้ให้ความร่มรื่นตลอดเส้นทางค่ะ และข้อดีอีกอย่างของการที่มีถนนทางเข้าร่วมกันแบบนี้นะคะ คือจะทำให้โครงการนี้มีระบบรักษาความปลอดภัยแบบ Double Security Gate ค่ะ จะมี gate ด้านหน้า 1 จุดนะคะ แล้วก็มี gate ด้านหลังตรงนี้เป็น main gate ของตัวโครงการเองอีก 1 จุด แยกทางเข้าทางออกและทางเข้าคนเดินให้ด้วยค่ะ โดยเขาจะใช้เป็นรั้วไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ซึ่งรั้วแบบนี้เนี่ยก็จะมีความแน่นหนา และมีความเป็นส่วนตัวของลูกบ้านมากกว่ารั้วกั้นแบบกระดกทั่วๆไปนั่นเองค่ะ สำหรับลูกบ้านนะคะก็สามารถใช้ Easy Pass ขับผ่านเข้าไปในโครงการได้เลย ส่วน Visitor จะต้องแลกบัตรก่อนเข้าโครงการ นอกจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่รปภ.รวมไปถึงมีการติดตั้งกล้อง CCTV หน้าโครงการและภายในโครงการรวมทั้งหมด 24 จุดค่ะ ส่วนรั้วรอบโครงการจะมีความสูงถึง 3 เมตร แล้วก็ต่อรั้วเหล็กแหลมอีก 60 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็รักษาความปลอดภัยอีกขั้นด้วยระบบสัญญาณการขโมยที่ตัวบ้านทั้ง magnetic และ shock sensor บรรยากาศภายในโครงการจะเป็นยังไง ตามคลิปเข้าไปดูกันเลยค่ะ สำหรับส่วนกลางของโครงการนี้เขาจะมีขนาดรวมประมาณ 1 ไร่ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะได้รับ inspiration มาจากเมืองไวเล่ประเทศเดนมาร์กนะคะ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยจะเป็นเมืองแห่งเทคโนโลยีที่อยู่ริมหาดค่ะ เขาก็จะนำเอารูปแบบแล้วก็เอกลักษณ์ของงานสถาปัตยกรรมและสภาพแวดล้อมเนี่ยมาดัดแปลงใช้งานในการดีไซน์พื้นที่ส่วนกลาง อย่างตัวคลับเฮาส์ที่เราเห็นฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีการดีไซน์ด้วยเส้นโค้ง เป็นการนำรูปแบบของแนวคลื่นที่ซัดเข้าหาดทรายมาในการออกแบบนะคะ ส่วนพื้นที่ landscape ข้างนอกก็มีการจัดฟังก์ชันมาให้ใช้งานสนุกๆหลายจุดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสนามบาส half court พื้นที่ลานอเนกประสงค์ พื้นที่สวนที่จัดมาอย่างร่มรื่น พื้นที่ออกกำลังกายกลางแจ้ง แล้วก็ส่วนนี้ค่ะที่เป็นสนามเด็กเล่น ที่ลงเครื่องเล่นขนาดใหญ่มาให้นะคะ ตรงนี้เด็กๆเล่นได้สนุกแน่นอน แล้วก็ผู้ใหญ่สามารถเข้ามาใช้งานได้ด้วย คือสามารถขึ้นไปบนชั้น 2 แล้วก็มองลงมาชมวิวสวนสวยเลยทีเดียวค่ะ การออกแบบของโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดเนี่ยเขาจะมีการใช้แนวคิดของ Universal Design ทำให้การใช้งานของทุกวัยสะดวกสบายค่ะ อย่างที่ตัว Clubhouse ก็จะมีตัว ramp นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการไว้ให้ด้วย ส่วนตัว Clubhouse ตรงนี้เขาจะมีฟังก์ชันโซนด้านนอกเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ ตัวสระจะมีขนาดอยู่ที่5 คูณ 16 เมตรนะคะ แล้วก็จะมีแยกสระเด็กไว้ให้ด้วย พื้นที่ข้างสระเป็น terrace กว้างๆค่ะ จัดวาง sunbed ไว้ให้ลูกบ้านก็สามารถมานั่งเล่นพักผ่อนกันได้ในช่วงเย็นๆนะคะ ส่วนฟังก์ชันโซน indoor ตั้งแต่ด้านหน้าจะมี guest lobby ด้านในมีการจัดชุดโซฟาชุดโต๊ะนั่งรับแขกมาให้ ตรงนี้ก็สามารถมานั่งพักผ่อนกันได้ โดยในปัจจุบันจะเป็นในส่วนของ sales office นะคะ แต่ในอนาคตก็จะถูกโอนให้เป็นกรรมสิทธิ์ของลูกบ้านค่ะ ส่วนโซนด้านในก็จะมีห้องน้ำแยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง ห้องอาบน้ำมีล็อกเกอร์ไว้ให้บริการ รวมไปถึงมีจุดล้างตัวก่อนลงสระด้วย แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือห้อง kids room ค่ะ จะอยู่ติดกับสระว่ายน้ำตรงนี้เลยนะคะ การใช้งานเวลาเด็กๆ นั่งเล่นในห้องและอยากจะว่ายน้ำก็สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ลงมาว่ายน้ำได้เลยง่ายมากๆ ภายในห้อง kids room ก็จะมีการบุเบาะที่มีสีสันสดใสนะคะ แล้วก็มีของเล่นสำหรับพัฒนาการเด็กๆมาให้เยอะเลยค่ะ ฟังก์ชันบนอาคารคลับเฮาส์ชั้น 2 นี่นะคะเขาจะมีครบทุกหมวดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ entertain การออกกำลังกาย แล้วก็ห้องทำงานค่ะสำหรับหมวด entertain ค่ะคุณผู้ชมจะมีห้อง theater room ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าเขามีการจัดพื้นให้เป็นไล่ระดับขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วางโซฟาขนาดใหญ่ไว้ให้ ด้านหน้าจะมีจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ แล้วก็สามารถใช้เวลาในวันหยุดชวนเพื่อนๆมาดูหนังที่โรงหนังส่วนตัวแบบนี้ได้เลยค่ะ สำหรับในโหมดออกกำลังกายก็จะมีห้องฟิตเนสขนาดใหญ่ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตัวห้องก็จะดูโปร่งสบายด้วยช่องแสงขนาดใหญ่ แล้วก็มีกระจกเงาขนาดใหญ่ไว้ใช้ท่าทางการออกกำลังกายด้วย อุปกรณ์ที่เขาติดตั้งให้ก็ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซน cardio มีลู่วิ่งไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้า แล้วก็ตัว elliptical นะคะ ส่วนตัว weight training จะมีดัมเบลค้าน้ำหนัก บอร์ออกกำลังกาย แล้วก็ตัว multi machine ที่ไว้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆค่ะ และในโซนของห้องทำงานค่ะ คุณผู้ชมก็จะมี co-working space นะคะ เป็นห้องขนาดใหญ่ บรรยากาศโปร่งโล่ง แล้วก็ตกแต่งออกมาได้ดู cozy มากๆ มีการแบ่งโซนเป็น 2 โซนนะคะ ก็จะมีโซนโต๊ะเดี่ยวสำหรับคนที่อยากนั่งแบบเป็นส่วนตัว กับมีโซนโต๊ะที่สามารถนั่งหลาย ๆ คนได้เผื่อวันไหนอยากจะมา brainstorm กันที่ห้องนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ และถ้าเราทำงานเหนื่อยๆอยากจะพักสายตา ก็สามารถเชื่อมออกไปยังระเบียงด้านนอกได้อีกด้วยค่ะ แบบบ้านในโครงการนี้จะมีทั้งหมด 3 แบบ แบบแรกคือแบบบ้านคาม พื้นที่ใช้สอย 235 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 52.3 ตารางวา ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 Family Area 1 Dining Area พร้อม Pantry Area ห้องครัวไทย และ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านคลาว พื้นที่ใช้สอย 298 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 60.1 ตารางวา ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 Family Area 1 Dining Area พร้อม Pantry Area ห้องครัวไทย ห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำ และ 3 ที่จอดรถ แบบบ้าน Captivate พื้นที่ใช้สอย 370 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 69.2 ตารางวา ฟังก์ชัน 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 Family Area 1 Relax Area Dining Area พร้อม Pantry Area ห้องครัว ห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำ และ 3 ที่จอดรถ แบบบ้าน LANAI Series เกิดจากการ develop งานดีไซน์ขึ้นมาจากการใช้ชีวิตของคนในยุคโควิด -19 มาจนถึง New Normal ค่ะ ซึ่งหลาย ๆ คนจะต้องใช้ทุกกิจกรรมภายในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน แล้วก็การพักผ่อนทำให้หลายคนเห็นความสำคัญของการอยู่อาศัยร่วมกันในบ้านมากขึ้นค่ะ และด้วยความที่บ้านของบางกอกบูเลอวาร์ดเนี่ยเขาทำออกมารองรับครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ อยู่กันได้3 generation ก็คือครบทุกช่วงวัยเลย เพราะฉะนั้นงานออกแบบเนี่ยจึงต้องออกแบบมาให้ครบองค์ประกอบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่อาศัยภายในบ้านที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยเยอะ และในขณะเดียวกันก็ต้องมีมุมพักผ่อนภายในตัวบ้านที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติด้านนอกตัวบ้านได้เพื่อความผ่อนคลาย จึงเกิดเป็นแบบบ้าน LANAI Series ขึ้นมาค่ะ บ้านตัวอย่างที่เราจะพาชมกันวันนี้เป็นบ้านไซส์ใหญ่สุดค่ะ คือแบบบ้าน Captivate ขนาด 370 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 69.2 ตารางวาค่ะ โดยโครงสร้างบ้านของที่นี่จะเป็นระบบก่ออิฐฉาบปูนนะคะ โดยจะใช้เป็นอิฐมวลเบาคิวคอนค่ะ สำหรับหน้าบ้านมาตรฐานเขาจะให้เป็นรั้วเหล็กรางเลื่อนเดินระบบไฟฟ้ามาให้เรียบร้อย เราก็สามารถติดตั้งระบบรั้วไฟฟ้ากันได้เลยนะคะ และเขาจะมีแยกทางเดินคนเข้ามาให้ด้วย ส่วนอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้หน้าบ้านจะมีกล่องจดหมาย เลขที่บ้าน และกริ่งหน้าบ้านค่ะ เข้ามาภายในพื้นที่ของตัวบ้านส่วนแรกจะเป็นที่จอดรถขนาด 3 จอดนะคะ ก็จะเป็นลักษณะการจอดในร่ม 2 คัน แล้วก็ด้านนอกอีก 1 คันค่ะสำหรับโครงสร้างที่จอดรถตรงนี้นะคะ ในบ้านมาตรฐานจะปูเป็นพื้นคอนกรีตขัดหยาบ พื้นที่ในร่มตรงนี้จะลงเสาเข็มเท่าตัวบ้าน แล้วก็จะต่อเป็น approach slab ออกไปด้านนอกค่ะสำหรับในที่จอดรถค่ะ คุณผู้ชมเขาจะมีติดตั้งจุด EV Charger มาให้ 1 จุดนะคะ แล้วก็จะมีห้องเก็บของมาให้ถึง 2 จุดเลย จุดแรกตรงนี้จะเป็นแนวสูงหน่อย ก็สามารถเก็บพวกไม้ม็อบหรืออุปกรณ์ที่เป็นทรงสูงได้กับอีกจุดหนึ่งตรงนี้ก็มีขนาดที่กว้างพอสมควรค่ะ เก็บพวกอุปกรณ์ล้างรถอุปกรณ์ทำสวนตรงนี้ก็ได้ค่ะ และจากที่จอดรถตรงนี้นะคะ ก็จะมีประตูทางเข้ารองเข้าสู่ตัวบ้านที่เขาจะติดตั้งตัว digital door lock มาให้ด้วยในบ้านทุกหลัง มุมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมซื้อของเข้าบ้านนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับห้องครัว เราก็สามารถที่จะเรียกแม่บ้านเนี่ยมารับของเพื่อเอาไปเก็บในห้องครัวได้ง่ายค่ะ แบบบ้าน LANAI Series เนี่ยเขาจะมีหน้าตาที่แตกต่างจากแบบเดิมก็คือนอร์ดิกอย่างชัดเจนนะคะ คือบ้านในซีรีส์นี้จะมีความเป็น modern มากขึ้น แล้วก็เราจะสังเกตเห็นในการดีไซน์หน้าตาภายนอกของตัวบ้านเนี่ยเขาจะมีการยุบยื่นของผนังทำให้เกิด space ที่เป็น terrace ที่เป็นลักษณะของ semi outdoor ในหลาย ๆ จุดค่ะ และอีกจุดหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือตัว facade ที่เขาติดตั้งมาให้ตรงนี้นะคะ ก็จะมีทั้งที่ชั้น 1 และชั้น 2 ตรงนี้เราสามารถที่จะหมุนปรับองศาของเขาได้นะคะ เพื่อที่จะบังสายตาให้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น หรือว่ามีการปรับองศาของแสงแดดที่จะเข้าบ้านค่ะสำหรับทางเข้าจากที่จอดรถเข้ามาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีตัว slope ตรงนี้ทำให้ผู้สูงอายุสามารถเดินขึ้นมาเข้าบ้านได้สะดวก และจากที่จอดรถเข้ามาเราก็จะเจอเฉลียงใหญ่ๆนะคะคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้ก็จะเชื่อมไปยังพื้นที่ที่มีความน่าสนใจมากอีกหนึ่งจุด ก็คือพื้นที่อเนกประสงค์เป็นเฉลียงหน้าบ้านตรงนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ลักษณะของ semi outdoor นะคะเป็น terrace กว้างๆที่เราสามารถใช้งานได้จริงเลย มีพื้นที่กว้างจัดวางชุดโต๊ะนั่งพักผ่อนในสวนก็ได้ ซึ่งการจัดลักษณะแบบนี้มันทำให้กิฟมองเห็นภาพการใช้งานจริงของผู้อยู่อาศัยภายในบ้านได้เลยนะคะ ว่าเราสามารถมาใช้เวลาพักผ่อนในวันหยุดกันพื้นที่ตรงนี้ได้ ในขณะเดียวกันก็สามารถ connect กับธรรมชาติด้านนอกตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ส่วนประตูทางเข้าหน้าบ้านเขาก็จะมีการดีไซน์ให้ connect กับตัว terrace ด้านนอกได้ โดยการทำเป็นช่องแสงขนาดใหญ่ตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาทำให้เป็นกระจกเข้ามุมมาด้วยนะคะ ก็จะทำให้มุมมองเนี่ยดูกว้างขึ้น และตัวประตูเองก็ทำเป็นบานสไลด์ขนาดใหญ่ ต่อเพิ่มเป็นบาน fix ด้านบนให้ด้วยเพื่อเพิ่มแสงธรรมชาติเข้าสู่ตัวบ้านค่ะสำหรับตัวประตูเขาจะใช้เป็นบานกรอบอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็ใช้เป็นกระจกเขียวตัดแสง เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในตัวบ้านกันต่อเลยค่ะ การดีไซน์บ้านของที่นี่เขาจะเน้นความโปร่งสบายของฝ้าเพดานค่ะ โดยที่นี่ที่เป็นบ้านไซส์ใหญ่สุดนะคะ ชั้นล่างเนี่ยจะมีความสูงฝ้าเพดานสูงถึง 3 เมตร ส่วนชั้น 2 จะมีความสูงถึง 3.4 เมตรค่ะ แล้วเขาก็มีชั้นลอยให้ด้วย ส่วนแบบบ้านอีก 2 แบบที่ชั้น 1 จะมีความสูงฝ้าที่ 2.8 และชั้น 2 สูงถึง 3 เมตรค่ะสำหรับบ้านทุกหลังนะคะ เขาจะมีระบบสัญญาณการขโมย magnetic และ shock sensor ติดตั้งมาให้ตรงบริเวณประตูและหน้าต่างทุกบาน แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้อยู่อาศัยด้วยตัว Smoke Detector ติดตั้งไว้ให้ที่ส่วน Living และส่วนห้องนอน กับตัว Heat Detector ติดตั้งไว้ให้ที่ส่วนห้องครัวค่ะ ส่วนสเปคพื้นที่ชั้น 1 เขาจะปูด้วยกระเบื้องขนาดใหญ่นะคะ 80 x 80 เซนติเมตร เป็นลายหินสีขาว ทำให้บ้านได้ดู grand แล้วก็ดูสว่างอีกด้วยค่ะ สำหรับพื้นที่ส่วนแรกที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ขนาดกว้างที่เน้นความโปร่งสบายของตัวบ้าน แล้วก็สามารถเชื่อมต่อไปยัง terrace ข้างบ้านได้ด้วยนะคะ จากตรงนี้เราจะเห็นว่าช่องแสงขนาดใหญ่ที่เขาทำมาให้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่หน้าบ้านเชื่อมมาถึงตรงโซน terrace ตรงนี้รับแสงธรรมชาติเข้ามาในบ้านได้อย่างเต็มที่นะคะ ส่วนการจัดฟังก์ชันภายในตัวบ้าน ขนาดของพื้นที่วางโซฟาเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างมากเลยค่ะคุณผู้ชม เราจะวางโซฟาขนาด 6-8 ที่นั่ง แล้วก็เป็นทรง L shape แบบนี้ก็ได้ ส่วนตรงกลางวางชุดโต๊ะรับแขกได้นะคะ แล้วก็ระยะดูทีวีจะอยู่ที่ประมาณ 4 เมตรค่ะ ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถติดทีวีขนาดจอใหญ่ๆประมาณ 60 ถึง 72 นิ้วได้เลยค่ะ ติดกับส่วนห้องนั่งเล่นเข้ามาก็จะเป็นพื้นที่ของห้องนอนผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งที่นี่เขาจะดีไซน์ห้องออกมาให้รองรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะ ตั้งแต่ตัวพื้นจะเปลี่ยนเป็นพื้น SPC นะคะ ก็จะมีสัมผัสที่สบายเท้ามากขึ้น ขนาดของห้องนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะวางเตียงเดี่ยวหรือเตียง Queen Size พร้อมตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็โต๊ะหัวเตียงได้แบบนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่ในห้องนะคะ จะมีช่องแสงขนาดใหญ่เป็นประตูที่สามารถเชื่อมกับตัว terrace ด้านนอกได้ ซึ่งตรงนี้เราสามารถนึกบรรยากาศการอยู่อาศัยที่เด็กๆเนี่ยอาจจะใช้เวลาร่วมกันตรง terrace นะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุที่อาศัยในห้องนี้ก็สามารถมองเห็นหรือว่าออกไปจอยได้ง่ายค่ะ ส่วนห้องน้ำก็ถูกดีไซน์ออกมาให้ผู้สูงอายุใช้งานได้ง่ายเช่นกันค่ะ ตั้งแต่ตัวบานกรอบประตูที่จะมีความกว้างกว่าปกติ พอเราเข้ามาภายในห้องน้ำตัวพื้นเขาจะทำเป็นระนาบเดียวกันหมดเลยนะคะ จะไม่มีการลดระดับหรือไม่มีธรณีก่อขึ้นมาให้เกะกะเลยค่ะ ส่วนสุขภัณฑ์จะใช้ของคอตโต้ทั้งหมดนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวอ่างล้างมือจะได้เป็นอ่างขนาดใหญ่ แล้วก็ได้กระจกเงาขนาดใหญ่แบบนี้เลย โถสุขภัณฑ์จะได้แบบ washlet นะคะ แล้วก็ในโซนห้องอาบน้ำจะมีฝักบัวติดตั้งมาให้ และที่สำคัญคือในห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีพวกอุปกรณ์ช่วยผู้สูงอายุแบบนี้ค่ะ ติดตั้งมาให้ในทุกจุดอีกด้วย ส่วนการระบายอากาศภายในห้องน้ำจะได้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกฝ้าค่ะ กลับมาที่ส่วน common area ด้านนอกนะคะคุณผู้ชมติดกับส่วนห้องเล่นเข้ามาตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของห้องทานอาหารค่ะ ซึ่งพื้นที่ส่วนนี้จะสามารถเชื่อมต่อกับส่วนหลังบ้านได้ด้วยประตูขนาดใหญ่ และตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะระบายกลิ่นอาหารได้เยอะด้วย โดยขนาดของพื้นที่ห้องทานอาหารเนี่ยสามารถวางโต๊ะขนาด 6-8 ที่นั่งได้ค่ะ ลักษณะของโถงในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจะเป็นโถงยาวไปจนถึงห้อง pantry นะคะแต่ว่าในบ้านมาตรฐานประมาณระยะตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาจะมีการกั้นเป็นห้องนอนห้องที่5นะคะเป็นห้องนอนชั้นล่างหรือว่าเป็นห้องอเนกประสงค์นั่นเองแต่ถ้าเกิดใครที่อยากได้ความโปร่งสบายแล้วก็ไม่ได้มีสมาชิกที่ต้องการใช้เป็นห้องนอนหรือว่าไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องกั้นเป็นห้องทำงานเนี่ยก็สามารถเปิดเป็นพื้นที่โล่งแบบนี้ได้เลยซึ่งเราก็จะสามารถทำเป็นลักษณะของ pantry หรือจะทำเป็นห้องทานอาหารขนาดใหญ่ยาวมาเลยก็ได้นะคะหรือใครที่มีไอเดียอยากจะทำเป็นบาร์เครื่องดื่มมุมดื่มไวน์เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ในบ้านตัวอย่างเขาจะทำส่วนของห้องครัวให้เป็นครัวเปิดนะคะแต่ว่าในบ้านมาตรฐานเนี่ยเขาจะมีการกั้นผนังประมาณบริเวณนี้ค่ะคุณผู้ชมกั้นมาให้เป็นครัวปิดเพื่อกันกลิ่นและควันไม่ให้ออกไปรบกวนส่วนอื่นๆของตัวบ้านนะคะส่วนพื้นที่ในครัวจะมีขนาดที่กำลังดีเลยนะคะพอใช้งานคุณผู้ชมสามารถที่จะ built in เป็นตัวเคาน์เตอร์ทรง U shape แบบนี้นะคะล้อมภายในห้องแล้วก็ยังมีระยะที่เรายืนทำครัวได้สะดวกค่ะโดยการระบายอากาศของห้องครัวเขาก็จะมีเป็นตัวหน้าต่างบานสไลด์ขนาดใหญ่ตรงนี้ก็สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาจัดการพวกเชื้อแบคทีเรียบนเคาน์เตอร์ได้แล้วก็เปิดระบายอากาศได้ด้วยส่วนตัวพื้นเขาจะปูเป็นกระเบื้องกรานิโต้ขนาด 60 x 60 เซนติเมตรนะคะก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถดูแลทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นส่วนการระบายอากาศอีกทางหนึ่งนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเปิดประตูเชื่อมลานซักล้างหลังบ้านได้ซึ่งพอเราออกไปตรงบริเวณลานซักล้างเนี่ยก็จะเป็นโซนของ maid area แล้วค่ะก็จะมีพื้นที่ของห้องพักแม่บ้านซึ่งมีห้องน้ำในตัวนะคะจะมีทางเข้าแยกจากตัวบ้านชัดเจนแล้วก็จะเป็นมุมที่ให้แม่บ้านเขาทำงานได้สะดวกด้วยค่ะเพราะว่าเชื่อมต่อกับตัวลานซักล้างแล้วก็เชื่อมต่อกับครัวไทยนะคะโดยที่พื้นลานซักล้างเขาจะมีการปูกระเบื้องแล้วก็ลงเสาเข็มมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะติดกับพื้นที่ครัวนะคะก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างค่ะซึ่งห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีโซนอาบน้ำมาให้ด้วยแล้วก็มีการทำพื้นให้เป็นระนาบเดียวกันทั้งหมดรางระบายน้ำก็จะใช้เป็นแบบซ่อนนะคะเพื่อให้ผู้สูงอายุเขามาใช้งานได้สะดวกด้วยค่ะส่วนตัวโถสุขภัณฑ์ก็จะให้มาแบบมาตรฐานนะคะคือจะใช้ของคอตโต้ทั้งหมดมีมุมอาบน้ำตรงนี้ติดตั้งฝักบัวแบบ hand shower แล้วก็เดินระบบรองรับเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยการระบายอากาศภายในห้องจะมีหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกฝ้าค่ะ ออกมายังพื้นที่โถงบริเวณใกล้ๆกับโถงบันไดแล้วก็ประตูทางเข้าจากโรงจอดรถนะคะคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เขาติดตั้งตัวหน้าจอควบคุมระบบต่างๆภายในห้องตัวแรกจะเป็นตัว iNIM ตัวนี้จะแสดงจุดที่ติดตั้งสัญญาณการขโมยตัว Magnetic Shock Sensor แล้วก็สัญญาณความปลอดภัยอย่าง Smoke Detector แล้วก็ Heat Detector จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะและเวลาที่ตัวบ้านถูกงัดแงะหรือมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นก็จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนไปยังป้อมรปภ.แล้วก็ส่งไปยังเบอร์มือถือที่ลงทะเบียนไว้ด้วยค่ะส่วนหน้าจออีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมระบบ Home Automation นะคะหน้าจอที่มีชื่อเรียกว่ารู้ใจ Home OS Panel ซึ่งตัวนี้ค่ะจะสามารถควบคุมทั้งการเปิดปิดไฟในบ้าน ปลั๊กไฟและสามารถสั่งเปิดปิดแอร์ได้ผ่านตัวสมาร์ทโฟนค่ะแล้วก็จุดติดตั้งของหน้าจอทั้ง2จุดเนี่ยนอกจากชั้นล่างแล้วก็จะอยู่ที่ห้อง Master Bedroom อีก1จุดค่ะห้องเก็บของภายในตัวบ้านเขาจะจัดวางตำแหน่งไว้ที่บริเวณติดกับโถงบันไดใช้พื้นที่ใต้บันไดนั่นเองค่ะตัวห้องเก็บของเนี่ยเขาจะมีฝ้าที่ค่อนข้างสูงนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าตัวประตูเนี่ยกิฟสามารถเข้าไปได้สบายเลย ขนาดในห้องเก็บของก็จะมีขนาดค่อนข้างกว้าง แล้วก็ติดตั้งหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์มาให้เรียบร้อยแล้ว 1 ดวง ก็สามารถหาของได้ง่ายค่ะ ส่วนตัวบันไดที่นี่จะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ก็จะแข็งแรงเวลาเดินขึ้นลงก็จะไม่มีเสียง ลูกนอนจะปิดผิวด้วยไม้จอย ส่วนตัวโถงบันไดด้านบนเขาจะติดตั้งช่องแสงมาให้นะคะ เป็นบาน fix ก็รับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะ ส่วนตัวชานพักบันไดจะเป็นชานพักแบบสี่เหลี่ยมเต็มขั้น เราก็สามารถเดินขึ้นลงได้อย่างปลอดภัย เดี๋ยวตามขึ้นไปดูบนชั้น 2 กันต่อเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 นะคะ เราก็จะเจอกับความโปร่งสบายมากๆ เพราะว่าความสูงฝ้าเพดานที่ชั้นนี้สูงถึง 3.4 เมตรค่ะ ส่วนสเปคพื้นนะคะ ก็จะใช้เป็นพื้น SPC ทั้งชั้นค่ะ พื้นที่ส่วนแรกที่เราขึ้นมาเจอนะคะ จะเป็นมุมอเนกประสงค์ ซึ่งกิฟชอบมากๆ เพราะว่ามีให้ 2 มุมเลยค่ะ กลางบ้านนะคะ จุดแรกทางฝั่งนี้ขึ้นมาปุ๊บเจอเลยค่ะ เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่เราสามารถที่จะปรับเป็นห้องทำงาน หรือห้องพักผ่อนก็ได้ ซึ่งช่องแสงฝั่งนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นช่องแสงขนาดใหญ่ สามารถระบายอากาศกลางตัวบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะเขาจะทำเป็นลักษณะของชั้นลอย เพราะว่าเรามีความสูงฝ้าถึง 3.4 เมตรนะคะ ด้านบนก็สามารถทำเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้อีกหนึ่งมุมทำเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือว่าใครจะทำเป็นห้องพระก็ได้ค่ะ ซึ่งมุมนี้เขาจะมีช่องแสงขนาดใหญ่มาให้ด้วย จากคุณผู้ชมเห็นนะคะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็จะได้รับแสงธรรมชาติเข้ามาเต็มๆทั้งสองฝั่งค่ะ เข้ามาดูในห้อง Master Bedroom ค่ะคุณผู้ชมนอกจากพื้นที่ขนาดใหญ่ที่เราสังเกตเห็นได้ชัดเจนแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าห้องนี้ดูสว่างแล้วก็โปร่งมากๆเพราะว่าเขาจะอยู่ติดกับระเบียงขนาดกว้างหน้าบ้านค่ะคุณผู้ชมซึ่งเขาจะเจาะเป็นช่องแสงมาให้เต็มผนังเลยนะคะตรงนี้ก็จะทำให้ห้องรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้อย่างเต็มที่และที่สำคัญระเบียงของที่นี่นะคะที่บอกแล้วว่าเป็นจุดเด่นของบ้านของโครงการนี้ก็คือพื้นที่ semi outdoor นั่นเองขนาดของระเบียงที่เขาให้มาก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะไม่ว่าจะเป็นการ วางเป็นชุดกาแฟนั่งเล่นพักผ่อนข้างนอกวางเป็นมุมอ่านหนังสือก็ได้หรือว่าใครจะวางเป็นจุดไว้ฝึกพัตต์กอล์ฟด้านนอกแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้ค่ะส่วนการจัดฟังก์ชันภายในตัวบ้านนะคะคุณผู้ชมห้องนี้เนี่ยเราสามารถจัดวางได้หลายฟังก์ชันเลยค่ะถ้าใครอยากจะทำมุมพักผ่อนแบบนี้และเพิ่มเป็นพื้นที่สำหรับนั่งเล่นตรงนี้ก็ได้หรือว่าถ้าใครต้องการใช้เป็นห้องทำงานส่วนตัวในบ้านก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ การจัดฟังก์ชันในส่วนพื้นที่บริเวณหน้าห้องน้ำเนี่ยเราก็สามารถทำเป็น walk-in closet ขนาดใหญ่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมจากที่ทางโครงการเขากั้นมาให้ดูนี่นะคะก็จะเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งซึ่งก็จะเห็นว่าสามารถใช้งาน2คนได้นะคะก็สามารถ built-in ตู้ขนาดใหญ่ไว้ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเป็นราวแขวนแบบนี้ก็ได้และตรงกลางก็สามารถทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะหรือถ้าใครที่อยากได้ห้องขนาดใหญ่กว่านี้ก็สามารถลองปรับเปลี่ยนดูได้นะคะ ส่วนห้องน้ำของห้อง Master Bedroom ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ใหญ่เป็นพิเศษเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีฟังก์ชันพิเศษต่างๆเพิ่มเข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวอ่างล้างมือแบบ His and Her นะคะ แล้วก็จะมีกระจกเงาบานใหญ่ ได้อ่างอาบน้ำขนาดใหญ่แบบฝังนะคะ เป็นไซส์ที่ลงไปนอนแช่ได้เลย มีหน้าต่างขนาดใหญ่ด้วยค่ะคุณผู้ชม เป็นบานกระทุ้งที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ ส่วนกระจกจะใช้เป็นกระจกฝ้านะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าคนด้านนอกจะมองเข้ามาเห็นค่ะ โถสุขภัณฑ์ใช้เป็นแบบ washlet นะคะ แล้วก็มุมอาบน้ำเขาจะมี shower ไว้ให้ด้วย มีทั้งตัว rain shower แล้วก็ตัว hand shower พร้อมกับการเจาะบ่าวางของด้านหลังไว้ให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับห้องนอนรองอีก 2 ห้องนะคะเขาจะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันค่ะ เข้ามาในห้องแรกนะคะ พื้นที่ทั้ง 2 ห้องเนี่ยสามารถจัดฟังก์ชันได้คล้ายๆกันค่ะคุณผู้ชม คือเราสามารถที่จะวางเป็นเตียงขนาด Queen size หรือ King size หรือเตียงเดี่ยวก็ได้นะคะ พื้นที่ในห้องก็สามารถจัดสรรได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะทำเป็นชั้นวางทีวี โต๊ะทำงานแล้วก็ตู้เสื้อผ้าเป็นลักษณะของ walk-in closet นะคะ บริเวณหน้าห้องน้ำซึ่งห้องนอนทั้ง2ห้องเขาก็จะมีห้องน้ำในตัวทั้ง2ห้องค่ะ ที่พิเศษจะเป็นห้องนอนรองฝั่งหน้าบ้านค่ะคุณผู้ชมขนาดของห้องเขาจะใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ที่พิเศษจริงๆก็คือห้องนี้เขาจะได้ระเบียงฝั่งหน้าบ้านค่ะ ซึ่งที่บอกแล้วว่าพื้นที่ semi outdoor เนี่ยจะเป็นจุดเด่นของบ้านที่นี่นะคะ ระเบียงส่วนนี้ก็เป็นระเบียงที่กว้างแล้วก็สามารถใช้งานได้จริง ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมเขาจะมีตรงกับบริเวณตัว facade ตรงนี้ค่ะ ให้เราสามารถที่จะเลือกเปิดปิดองศาของเขาได้ ถ้าเกิดว่าปิดเนี่ยก็จะช่วยบังสายตาพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้เราใช้งานฟังก์ชันได้หลากหลายมากขึ้น จากระยะเนี่ยก็เห็นว่าเราสามารถที่จะวางเป็นพวกโต๊ะกาแฟนั่งพักผ่อนก็ได้ หรือใครที่ชอบออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถที่จะวางเป็นพวกจักรยาน หรือว่าจะออกมาเล่นโยคะบริเวณระเบียงนี้ก็ได้ค่ะ ทำเลที่ตั้งของโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดรามคำแหงวงแหวนเนี่ยก็จะอยู่ในย่านรามคำแหงวงแหวนค่ะ ซึ่งเป็นย่านที่อยู่อาศัยที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเป็นทำเลที่มีศักยภาพในตัวเองค่อนข้างสูง ทั้งอยู่ใกล้ทางด่วนไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิ และในอนาคตสามารถเชื่อมต่อรถไฟฟ้าได้ทั้ง 3 สายนะคะ ก็จะทำให้การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มูลค่าที่ดินก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นได้อีกมากในอนาคตค่ะ ส่วนตัวบ้านบางกอกบูเลอวาร์ดเนี่ยก็จะเป็น product ที่เขาเน้นการอยู่อาศัยของครอบครัวใหญ่ เน้นพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้าน หน้ากว้างบ้าน สามารถรองรับได้ 3 generation และสมาชิก 4-6 คนเนี่ยกำลังอยู่ได้สบายๆ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของบ้านบางกอกบูเลอวาร์ดอยู่แล้ว แต่ที่เพิ่มเข้ามาในแบบบ้านซีรีส์ลาไนก็คือเป็นการเชื่อมต่อการใช้งานภายในตัวบ้าน และธรรมชาติด้านนอกตัวบ้านให้ได้มากขึ้นค่ะ จุดที่เราเห็นได้ชัดเจนคือพื้นที่ terrace ที่จะแทรกอยู่ในส่วนต่างๆของตัวบ้าน ขณะที่เขาทำออกมาก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะทำให้ภายในตัวบ้านเนี่ยเกิดมุมการใช้งานต่างๆ ขึ้นมามากขึ้น ไม่จำเจ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานร่วมกันได้ในขณะเดียวกันแต่ละคนก็มีพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวค่ะ โดยบ้านของโครงการนี้นะคะก็จะเหมาะกับคนที่มองหาบ้านหลังใหญ่ เป็นครอบครัวขนาดใหญ่ค่ะ เน้นฟังก์ชันบ้าน พื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้าน แล้วก็ชอบหน้ากว้างของตัวบ้านนะคะ แล้วก็ชอบการอยู่อาศัยแบบเป็นส่วนตัว และใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในโครงการนี้ และสามารถใช้งานพื้นที่ส่วนกลางสวยๆได้ เพราะว่าโครงการนี้เขามีแค่ 42 ยูนิตเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ในขณะเดียวกันมีพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ให้ได้ใช้งาน มีดีไซน์ที่สวยงามนะคะ ซึ่งได้รับ inspiration มาจากเมืองไวเล่ประเทศเดนมาร์กค่ะ และมีฟังก์ชันมาให้ใช้งานครบเป็นลักษณะของส่วนกลางรุ่นใหม่ๆนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งโซน outdoor ก็คือสวน สนามเด็กเล่น พื้นที่ออกกำลังกายสระว่ายน้ำ สนามบาสนะคะ ส่วนภายในตัวอาคารเองก็มีการใช้งานที่ครบครันเลยและรองรับได้ทุกวัยด้วย ไม่ว่าจะเป็นห้อง co-working space theater room guest lobby รวมไปถึงห้องฟิตเนสค่ะสำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 15.99 ล้านบาท แบบบ้านที่พาชมในวันนี้คือแบบบ้าน Captivate ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 22.59 ล้านบาท ค่าส่วนกลาง 116 บาท ต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้นะคะ Walk in เข้ามาชมได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หรือถ้าใครต้องการโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อน สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 063 206 4888 ค่ะ และนั่นคือทั้งหมดของโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดรามคำแหงวงแหวน ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe Home น่าอยู่ Channel ไว้ด้วยนะคะ และถ้าต้องการอ่านรีวิวโดยละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ homenayoo.com และ Facebook Fanpage homenayoo.fc สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ